แม่นว่า ขี่รถขี่ลามาแล้วก็ไปตลาดไปซื้อของตลาด เราก็พอคอยให้ลูกให้หลานไปซื้อพอกอมกอบกอมกอบไป ย่างไปซื้อเองอยู่ตลาดซื้อแล้วแล้วก็ย่างมาวัด มาช่วงหลังนี่ยังเห็นขี่สามล้อพ่วงแน่แต่กี้มีแต่แต่ขี่รถย่างแล้วอยากเป็นคนแข็งแรง นะอยู่ บ่ค่อยไข้ค่อยป่วยมาป่วยสองสุดท้ายก็บ่กี่มื้อ แบบเดียวกับแม่ยายตุนยายตุนก็บ่ไข้บ่ป่วยมาป่วยทีเดียวก็ไปเลย อันนี้คือกันมาป่วยทีเดียวก็ไปเลยก็ถือว่า โดยวัยอันสมมาพระควรแปดสิบ แปดสิบแปดเลยเนาะ แปดสิบแปดปี แต่เพิ่นเคยบอกกับอาตมาว่า อัน พระครูเพิ่นว่า ข้าน้อยสิอยู่เก้าสิบสองปี หมอดูทายเพิ่นบอกเพิ่นว่า หมอดูทายให้เก้าสิบสองปีแต่เพิ่นบอกกับอาตมาเพิ่นบ่ได้ว่าหมอดูนะเพิ่นว่าเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่าเขาสิมาเอา แล้วเขาบ่ทันได้เอาเพิ่นว่าใส่ผ้าแดงมาหาคุณน่ะยายเก้าสิบสองปียังสิมาเอาใหม่ว่าซั่น จังว่าอาตมาก็ไปเยี่ยมมื้อนั้นคือเอาไปไว้ สัญญากันได้เก้าสิบสองอาตมาว่าไปเยี่ยมเรามื้อเขาอยู่ในบ้าน นะเพราะฉะนั้นจังว่ามันมันเป็น สภาพร่างกายของไผของมันมันถึงกาลถึงเวลามันก็ไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือว่าเฮาสร้างความดีไว้ความดีไว้แม่ใหญ่เพิ่นเฮ็ดดีมาตลอด ทำดีมาตลอด โยมจะเคยได้ยินคำคำหนึ่งเพิ่นบอกว่า ลูกเต้า พ่อแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาแล้ว ลูกเต้ามีหน้าที่จูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ เพิ่นว่าให้บวช ผู้เป็นลูกเป็นเต้าให้บวชตอบบุญแทนคุณ พ่อตอบบุญแทนคุณแม่ จูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ คำคำนี้เฮาได้ยินมาแต่โดนแต่โดน ต่อมาเฮาก็มาคิดว่าเอ๊ะคำว่าบวชพ่อบวชแม่จูงคือจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์นี่ ถ้าสมมติว่าผู้แม่ออกผู้บ่มีลูกผู้ชายเลยบวช เฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ขึ้นสวรรค์นำเพิ่น นะแม้แต่ลูกแม่ยิ่งจั่งซี้บ่มีลูกผู้ชาย สิเอาไผจูงขึ้นสวรรค์ เฮาก็มาคิดอาตมาก็คิดคือกันว่าคำว่าบวชจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ความหมายมันคืออิหยังมานั่งคิดอยู่โดนนะพ่อเนาะ ก็เลยมาคิดว่าโอ้คำว่าบวชจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์มื้อหนึ่งนั่งอยู่เห็นแม่ออก พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาจังหันทุกมื้อทุกมื้ออย่างคุณยายแก้วเขามาจังหันจังซี่ เพิ่นมาทุกมื้อทุกมื้ออาตมาก็เลยมาคิดทีหลังโอ้ คำว่าบวชจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์อยากให้โยมเข้าใจความหมายตัวนี้บ่ได้หมายถึง คำว่าลูกมันมีลูกสองประเภท ลูกประเภทที่หนึ่งก็คือลูกที่พ่อแม่คลอดออกมาเองเลี้ยงดามาภายในอันนั้นเอิ้นว่าลูกโดยสายเลือด ลูกประเภทที่สองเอิ้นว่าลูกทางธรรมบอกแล้ว บ่ได้คลอดบ่ได้เลี้ยงมาแต่น้อย แต่ว่ามาเลี้ยงเอาตอนใหญ่เอิ้นว่าลูกทางธรรม ลูกประเภทที่หนึ่งนี่คือลูกที่เฮาเลี้ยงมาภายในส่งเสียเราเรียน ให้ได้ศึกษาเราเรียน ตัวนี้เอิ้นว่าลูก ลูกโดยสายเลือด แต่ลูกอีกประเภทหนึ่งเอิ้นว่าลูกโดยสายธรรมคือลูกไผ คือพระเณรอยู่วัดอยู่ว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อาตมาเนี่ยก็บ่แม่นลูกวัดอำนาจ อาจารย์มหาก็ว่าลูกอาจารย์มหาเพิ่มก็เป็นลูกนะพระเณรมาอยู่วัดอำนาจนี่ มีลูกอำนาจว่าหลายคนหลายลูกมีสองสามลูก นอกนั้นเป็นลูกบ้านอื่น แต่พอแต่แม่พอใหญ่ไม่ใหญ่มากลูกพระลูกเณรเอิ้นพ่อเอิ้นแม่หมด เอิ้นพ่อออกแม่ออกพ่อออกนั่นแม่ออกนี่ แต่โดยสายนี่แล้วก็คือว่าเป็นลูกของโยม เป็นหยังเอิ้นว่าเป็นลูกเป็นลูกโดยทางธรรม แม้นว่าจะว่าได้เป็นลูกโดยสายเลือดก็ตามแต่ว่าเป็นลูกโดยสายธรรม เป็นลูกของญาติของโยม โยมผู้ใดออกมาวัดมาว่าเพิ่นเอิ้นว่าพ่อออกแม่ออก เป็นหยังจังเอิ้นว่าพ่อออกแม่ออก โบราณเพิ่นมีคำคำหนึ่งบอกไว้ว่าคันบ่ออกจากบ้านบ่ฮู้หนทางเดินคันบ่ไปหาเรียนก็บ่มีความรู้ คันแม่นมีความรู้เต็มพุงเพียงปากหากสอนโตบ่ได้ไผสิย่องว่าดี คำว่าพ่อแม่ออกคือโยมออกจากเฮียนจากซ่าน เอาปิ่นต่อปิ่นโตมาวัดมาว่ามาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์อันนี้เอิ้นว่าโยมมาเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่ในวัดในว่า คุณยายแก้วแสงฤทธิ์ก็คือกัน เป็นแม่วัดแม่ว่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานรุ่นแล้วรุ่นเล่าบวชก็มาแล้วสึกออกไปบวชก็มาแล้วสึกออกไป แต่แต่กินข้าวซุ่มแม่ใหญ่จำศีลแม่ออกที่มาวัดผู้เสียชีวิตไปนี่บ่หน่อยลูกบางลูกก็สึกไปได้รับได้ดีก็มี แม้แต่ครูบาอาจารย์หลายท่านหลายคนอยู่เป็นเจ้าคนนายคน กาใส่เข่าใส่ญาติโยมออกไปตั้งแต่เข้าหลุดหลวงปู่เอี่ยมมาจนถึงปัจจุบัน เคยเป็นลูกศิษย์วัดลูกศิษย์ว่ามา กะย้อนไผกะย้อนแม่ซุ่มนั่งอยู่ทั้งหน้าแม่ออกจำศอกจำศีลแม่ที่มาวัดมาว่านี่ล่ะ เพิ่นเอิ้นว่าแม่ทางธรรมบ่แม่ออก เพิ่นจังว่าจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้น พ่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ของข้าเจ้าเป็นหยัง จังมักชวนแม่ออกไปหันไปนี่ไปทำวัดสวดมนต์ไปทำบุญทำทาน ไปประพฤติปฏิบัติธรรมเดินจงกรมนั่งสมาธิ ส่วนมากแล้วอาตมาว่า ลูกอยู่เฮียนอีหลีนั่นบ่ค่อยได้ชวนพ่อชวนแม่ไปปานใดเพราะว่าบ่มีโอกาสได้อยู่นำ เทื่อลางเทื่อก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเทื่อลางเทื่อก็ส่งเงินส่งทองมาเลี้ยงดูพ่อแม่ก็เลี้ยงกายพ่อกายแม่ แต่ลูกผู้สิเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ทางใจส่วนมากจะเป็นลูกผู้อยู่ทางวัด เป็นลูกโดยสายธรรมแม้นจะบ่เป็นลูกโดยสายเลือด แต่เป็นลูกโดยสายธรรม อย่างอาตมาอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในวัดในว่าพระสงฆ์องค์เจ้ามื้อนี้อาจารย์พระครูสุเมธพูนเพิ่นอยู่ศรีเมืองใหม่ เพิ่นก็มาเป็นหยังเพิ่นจังมาเพิ่นคุ้นเคยกับแม่ใหญ่ เพิ่นมัก เว้าหยอกเว้าหยังกันตั้งแต่คราวเพิ่นมาอยู่วัดอำนาจนี่ มาเรียนหนังสืออยู่นี่ ก็ได้อาศัยข้าวอาศัยน้ำญาติโยมอันนี้เอิ้นว่าแม่ทางธรรม แม่ทางธรรมเพิ่นเลี้ยงเพิ่นส่งเพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าก็เลย สิมีหยังตอบบุญแทนคุณพ่อคุณแม่ ในฐานะแม่ออกในฐานะพ่อออกมาส่งข้าวส่งน้ำหน้าที่ของพระสงฆ์องค์เจ้าที่วัดก็คือจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์คือจูงหยังจูงเฮ็ดศีลเฮ็ดทาน จูงทำคุณงามความดี เพราะฉะนั้นอาตมาจัง ชวนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นยังชวนโยมชวนไปหันชวนไปนี่ชวนไปเฮ็ดบุญนั่นชวนไปเฮ็ดบุญนี่ เดี๋ยวก็ไปทำบุญบ้างนั่นบ้างนี่นี่ล่ะเอิ้นว่าเพิ่นจูงขึ้นสวรรค์ จูงพ่อขึ้นสวรรค์จูงแม่ขึ้นสวรรค์ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์เจ้าผู้บวชอยู่วัดเป็นลูกเป็นเต้าของโยมไม่ออกสู่คน โยมอย่าไปว่าโอ้ยผู้ข้าบ่มีลูกชายบวช ผู้ข้าบ่มีลูกมีเต้าบวชเฮ็ดจั่งใดสิมีผู้จูงขึ้นสวรรค์ พระเณรเพิ่นจูงอยู่แล้วออกตนญาติโยมบอกไม่ออก ครูบาอาจารย์อยู่ทางวัดทางว่าส่วนเฮาไปหันส่วนเฮาไปนี่ส่วนเขาวัดเขาว่า อันนี้ล่ะเพิ่นจูงพ่อจูงแม่ ขึ้นสวรรค์คือจูงพ่อออกแม่ออก ผู้ใดออกจากเฮียนผู้ใดออกจากซ่านผู้ใดมาเฮ็ดมาทำเพิ่นจูงขึ้นหมด บ่จำเป็นต้องเป็นลูกโดยสายเลือด แค่ลางเทื่อเฮา ลูกโดยสายเลือดบ่ได้จูงซ้ำแต่ว่าลูกโดยสายธรรมได้จูงได้เพิ่งพาอาศัยก็มีแต่ลางเทื่อลูกโดยสายเลือด นำบวชเนี่ยจูงพ่อจูงแม่ขึ้นนำได้ทั้งสองอัน จูงทั้งกายจูงทั้งใจ เพราะฉะนั้นพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์อยู่ในวัดในว่ามื้อนี้ โยมจะเห็นภาพแปลกๆก็คือ หลายครั้งงานตายจูงศพส่วนมากจะมีแต่ลูกหลาน จูงศพ คือบวชแล้วจูงศพพ่อจูงศพแม่มา แต่มื้อนี้โยมจะเห็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่บ่แม่นลูกแม่ยายแก้วเลยบ่แม่นหลานแม่ยายแก้วเลย แต่เป็นหยังครูบาอาจารย์เพิ่นคือไปจูง เพราะว่า พระสงฆ์องค์เจ้าในวัด เป็นลูกของยายโดยสายธรรม เขาเอิ้นว่าเป็นลูกทางธรรม คือเป็นลูกพระลูกเณรอยู่ในวัดในว่าคุ้นเคยก็คืออาตมาปรารภมาแต่ที่แรกว่าแม่ใหญ่เพิ่นบ่เคยขาดในการมาวัดมาว่า เพิ่นมาเกียบทุกมื้อ นะฮะเพราะฉะนั้นในบุญกุศลคุณงามความดีตัวนี้ มันยังเป็นปรารภเป็นเหตุให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ระลึกถึง คำเข่าระลึกถึงกองเข่าระลึกถึงบุญกุศลที่โยมแม่เพิ่นเลี้ยงมา ถ้าจะเปรียบเทียบกันในครั้งพุทธกาลมันก็มีราธาพราหมณ์ เพิ่นอยากบวชในพระพุทธศาสนา แต่พระสงฆ์ทั้งปวงบ่ให้บวชเพราะว่าเราเฒ่าแล้ว จนมื้อหนึ่งพระพุทธองค์เสด็จมาพ้อ เพิ่นก็เลยถามว่าเป็นหยัง เจ้าคือมานั่งจ้อยนั่งอดนั่งนี่อยู่นี้ ราธาพราหมณ์เลยกราบทูลว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ข้ามีความศรัทธาในบวรพุทธศาสนาอยากจะบวช แต่สงฆ์ทั้งปวงบ่ให้ผู้ข้าบวช พระพุทธองค์ก็เลยประชุมสงฆ์ เลยประชุมสงฆ์แล้วเลยตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภายในคณะสงฆ์ภิกษุทั้งหมดทั้งมวลที่นั่งอยู่นี่มีผู้ใดแน่ระลึกถึงคุณของราธาพราหมณ์ พระสารีบุตรยกมือขึ้นกราบทูลว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญ ผู้ข้าระลึกถึงอุปการะคุณของราธาพราหมณ์ ในครั้งหนึ่งผู้ข้าไปบิณฑบาตในกรุงโกสัมพี ราธาพราหมณ์ใส่เข่าให้ผู้ข้าทัพพีหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ข้าระลึกถึงคุณของเพิ่น พระพุทธเจ้าองค์ก็เลยตรัสว่าถ้าจังซั่น สารีบุตรเจ้าเป็นอุปัชฌาย์ให้ ราธาพราหมณ์ในเด้อให้เพิ่นบวช พระสารีบุตรก็เลยเป็นอุปัชฌาย์บวชให้ ด้วยคุณค่าของเขาทัพพีเดียว ที่ราธาพราหมณ์เคยใส่บาตรให้เพิ่นเพิ่นย่อมเพิ่นเป็นอุปัชฌาย์ให้บวช เพราะฉะนั้นราธาพราหมณ์ได้บวชย้อนเขาทัพพีเดียว แต่คุณแม่ใหญ่มื้อนี้พระสงฆ์องค์เจ้ามาจูงเพิ่น บ่จำเป็นต้องว่าเป็นลูกเป็นเต้าโดยสายเลือดแต่เป็นหยังก็มาจูงจูงเพราะเข่าน้ำตามฟ้าคุณงามความดี นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ บ่จำเป็นต้องเป็นลูกแม่ใส่บ่จำเป็นต้องเป็นลูกที่คลอดออกมา แต่อาศัยคุณงามความดีที่เฮ็ดมา คนเฮาถ้าเฮ็ดดีนำกันทำดีนำกันเฮ็ดดีตลอดบ่ต้องมีผู้ใดบอก แต่ความดีก็จะมาปรากฏมื้อนี้บ่แม่นแต่ครูบาอาจารย์มาจูง แม่ใหญ่นั่งอยู่ตั้งหน้าเป็นแม่ออกจำศีลนำกันเป็นหยังคือมาอยู่ เพราะว่าเป็นเพื่อนสาธรรมิกเป็นเพื่อนศีลเพื่อนธรรมเคยรักษาศีลอุโบสถนำกัน อันนี้คือคุณงามความดีที่มันปรากฏ ตอนมีชีวิตอยู่ก็ปรากฏตายแล้วก็ปรากฏ เพราะฉะนั้นเพิ่นยังบอกว่าคุณงามความดีนี่ มันบ่ไปใส่เฮาเฮ็ดไว้มันจะไปนำเฮาชาตินี้ก็เป็นของเฮา ชาติหน้าก็เป็นของเฮา เฮาจะเห็นปรากฏชัดคือแม่ใหญ่เพิ่นป่วย บ่ได้ทรมานบ่ได้ดิ้นได้โฮคนบางคนป่วยลง ผ่าตัดแล้วผ่าตัดอีก ตายก็บ่ตายแต่ทรมาน แต่ลางเทื่อเป็นโรคปอดเป็นโรคนั้นโรคนี้หายใจอยู่เป็นปีเป็นเดือนก็บ่เซา แต่โยมยายเพิ่นบ่ได้ป่วยโดนป่วยลงคราวเดียวบ่ได้ยากนำลูกนำหลาน มื้อสิเสียอาตมาก็ไปเยี่ยมเลาก็บ่ได้ทุรนทุรายนอน แต่ลูกแต่หลานบอกว่าภาวนาพุทโธเด้อยายเลาก็นอนหายใจเบาๆสุดท้ายเลาก็ดับไป จนแม่ออกว่าเราบ่ทันได้ไปเราถาพระครูที่ละวะ อาตมาก็เลยเข้าไปมื้อหนึ่งมื้อรุ่นมา เราก็เสีย นะ นะเพราะฉะนั้นก็จังว่ามัน บ่ได้ทรมานบ่ได้ลำบากลำบนก็เพราะบุญกุศลบ่นั้นจึงขอฝากออกตนญาติโยมไว้ว่าชีวิตของเฮานั้นบ่ได้มีหยังมากมาย คันลูกคันเต้าคันพ่อคันแม่เพิ่นชวนพากันเฮ็ดนะโยมเด้อ เพิ่นชวนเขาวัดเขาว่าชวนทำบุญทำทานอย่าสิจม อย่าคู่จังแม่นชวนเฮ็ดบุญดูมันแฮ่งทุกข์อย่าสิว่าเด้ มีซ้ำใดก็ทำไปซ้ำนั่นล่ะบ่มีก็ไปนำเพิ่นไหว้พระบ่มีจักบาทบ่เป็นหยังดอก เพิ่นพาไปย่างก็ไปย่างนำเพิ่นเพิ่นพาทำบุญก็ทำนำเพิ่นเพิ่นพาทานก็ทำนำเพิ่น อันซุ่มหนึ่งกันชวนเฮ็ดดีจมโลดเด้หั่น กันชวนในทางมันบ่จมเด้นั่นนะ เพราะฉะนั้นมันมีมันบ่มีหม้องเพิ่งดอกไม่ออกกันยามตายเราก็ถือขันแกแดแกแดมา เนี่ยโคนะมันหยังล่ะเนี่ยไปให้บุญแม่ใหญ่แน่ไปให้บุญพ่อใหญ่แน่จักสิเอาหยังไปให้ ให้ว่าหยังเราก็ฟังบ่ฮู้เรื่องตอนนั้นเราตายแล้วไปพากับมาม่นเข้าไปมันบ่มีหยังในโยมเว้าหลอนๆให้ฟังเลย อันถือขันแกแดแกแดมาอันว่าม่นไปให้บุญให้บุญนั่น เคยเห็นตัวบุญเอาให้กันอยู่บ่ ถือขันไปก็บ่มีหยังได้พาเข้าไปเอากับกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมา แล้วก็ถวายซองขาวหยวดกวดน้ำว่ากวดน้ำแล้วกลับบ้าน กลับวัด ตัวไหนล่ะตัวให้บุญ แต่ชัดๆให้ฟัง กุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาธรรมาคือหยัง กุศลาคือธรรมอันเป็นกุศล อกุศลธรรมาคือธรรมไม่เป็นกุศล อัพยากตาธรรมาคือใจที่กลางๆถ้าเปรียบเทียบสั้นๆย่อๆลงกุศลาคือบุญ อกุศลาคือบาป อัพยากตาธรรมาคือใจกลางๆใจนี่เสียบุญหรือบาปใส่ใส่ได้ตอนมีชีวิตอยู่บ่แม่นใส่ได้ตอนตาย ตายแล้วนอนอยู่กับโลกนี่ เป็นไปคอกับโลงก็บ่หูเรื่อง หาข้าวให้กินก็บ่หูเรื่อง ย่ามพาเข้าไปฮอดแม่ใหญ่ลุกขึ้นมารับศีล ลูกผู้โง่ไปเงี้ยขึ้นมารับเนี่ยบ่ก็ขึ้นมาบ่ได้ คันรับได้ก็แล่นก้อนหมู่แล้วผู้บาน่ะสิแล่น บ่อยู่เลยอาตมาก็ดีเนาะ มันบ่รับบ่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าให้บุญไม่ใช่ให้ตอนตาย ไปสวดกุศลธรรมากุศลธรรมาพยากตาไม่ใช่ว่าเอาไปให้ยาย บ่แม่นไปให้บุญยาย แต่ไปให้บุญไปให้บุญซุ่มนางบ่ว่าไปแว่ด่าผัวเก่งๆปล่อยผัวเก่งๆกินเหล้าเมายาเก่งๆให้ซุ่มนี้ บ่แม่นไปให้ซุ่มนอนอยู่หัน ซุ่มนอนอยู่หันเฮ็ดบุญบ่ได้แล้วเฮ็ดบาปบ่ได้แล้วให้ซุ่มนี่ซุ่มนี่ซุ่มเฮ็ดผิดเฮ็ดโกงกันผิดศีลผิดธรรมอยู่นี่ให้ซุ่มนี่ตอนมือมันยังตีงได้ขายังตีงได้ปากเว้าได้ เพิ่นสอนซุ่มนี้ บ่แม่นสอนซุ่มตายแล้วมันให้ซุ่มตาย พวกตายแล้วไปได้เพราะบุญตอนมีชีวิตอยู่เท่านั้น ส่วนตายแล้ว บุญบาป ติดตามแต่ตอนมีชีวิตอยู่บ่แม่นว่าตายแล้วต้องเอาบุญไปให้ตายแล้วจังเพราะฉะนั้นเข้ามาจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ที่บอกกันนี่ จูงตอนมีชีวิตอยู่ ผู้เป็นลูกเป็นเต้าบ่ได้บวชก็จูงแม่เขาได้แนะนำพ่อแนะนำแม่เขาวัดเขาว่านั่นล่ะจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ ครูบาอาจารย์อยู่ทางวัดธรรมะจูงเขาวัดเขาว่านั่นแหละจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ อันส่วนตายแล้วจังมาบวชโกนหัวบวชมือเพิ่น มาป่านี่อันนี้เป็นพิธีการซื่อๆเข้าใจบ่มันบ่เป็นบุญร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่เพิ่นไปแล้ว แต่ตอนนี้เฮ็ดเป็นรูปมาทำให้มันชัดเจนขึ้นมาซื่อๆว่าเออลูกเต้าได้จูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์ แต่ว่าบุญนี่ดีมันอยู่กับเราล่ะจูงตั้งแต่ตอนมีชีวิตอยู่คือพาเณรจูงยายแม่ใหญ่เฮานี่เพิ่นไปวัดไปว่าตอนเช้าตอน แลงไปถือขันดอกหมอกดอกไม้ฟังเทศน์ฟังธรรมไปนอนวัดนอนนั่นล่ะเอิ้นว่าจูงพ่อจูงแม่ขึ้นสวรรค์เพราะฉะนั้นจึงฝากญาติโยมไว้ว่าชีวิตเฮามันบ่ได้มีมากมาย บ่ได้มีหยังหลาย ให้เฮาทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจเฮ็ดเอาพากันเข้าวัดเข้าว่า ลูกเต้าจูงเข้าวัดเข้าว่าคือลูกพระลูกเณรมันจูงเข้าวัดเข้าว่าก็พากันเข้า อย่าสิขี้คร้านอย่าสิมาเฉพาะมานั่นมานี่ อย่าเฉพาะมาแต่ธุระยามเวลาว่างก็มี ร่างกายมันบ่ได้ดนเด้อยู่ซื่อๆมันก็ตาย บ่ได้เป็นหยังมันก็ตายอย่าประมาทในชีวิตอย่าไปรอวันเวลาเด้อเพราะฉะนั้นจึงขอ ฝากไว้ในมื้อนี้ก็เห็นว่าสมควรก็ขอยุติการบรรยายธรรมก็ในท้ายที่สุดขออำนาจบุญกุศลคุณงามความดีบารมีธรรมทั้งหลายทั้งมวล จงดลบันดาลให้ดวงวิญญาณของโยมแม่ใหญ่ที่อยู่ในที่ใดจงรับทราบอนุโมทนา ขอบุญกุศลที่เฮ็ดมาสร้างมาไปเกิดสัมปราภพอันดี ส่วนบุญบารมีอันไหนที่ยายเฮ็ดมาก็ปักรักษาคุ้มครองลูกหลานญาติโยมพี่น้องเฮาสู่ผู้สู่คนที่มาร่วมงาน ในมื้อนี้มีความสุขกายสบายใจปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด เป็นไปแล้วโดยชอบประกอบแล้วโดยธรรม ขอความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จพลันสำเร็จและกันจงทุกท่านทุกคนเออ